ก็เผลอๆก็บ่แน่ตัวละห้าบาทตัวละสิบบาท ก็ได้ที่ ก็บ่แน่บ่นอน แต่ลุงหมานเขาก็ส่งมาให้ลุงหมานหลายงวดแล้วแหละแต่ลุงหมานบ่เคยออกคลิปบ่ออกหยังว่าย้านเลขมันหลายไป
อื ม
ลุงบ่ค่อยมั่นใจ ก็มาตอนไหนก็เข้าตลอดนั่นน่ะมาแบบไหนก็เข้ามาตลอดมาเออมันก็เข้าท่า
โอ
ก็
้
งวดนี้เป็นลุงหมาน
มันเข้ามันเข้ามางวดงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดแล้วบ่ลุงหมาน
งวดนี้เป็นงวดที่หกไหมงวดที่หกงวดนี้
โอ้งวดที่หกติ
มันเข้าดีก็ลุงหมานอยากสนำเสนอให้
อื
เอฟ ซี
ม โอ้ยเป็นการแบบ ดูแลกันเนาะลุงหมานเนาะอยากให้ เอฟ ซี มีเงินใช้ เอาท่านผู้ชมคะนำตัวเลขแนวทางไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ บ่เสียหลายเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
จ้า ถือว่าบ่หลายเพราะว่ามีแค่หกเจ็ดหางเอง
ให้ลองตาม เอาแต่บนอย่างเดียว ตามตัวตรงตามตัวโต๊ดนะครับ
ค่ะ
การลงทุนมันก็บ่หลายปานใดกันสิเอาเล่นๆพอประมาณ ให้ติดตามกับลุงหมานเออมันเข้ามาถ้าลุงหมานแบ่งปัน เอฟ ซี ว่าเออถูกมา สามสี่ งวดที่มองเห็นไปแล้วค่อย มักตัวใดก็ใส่ไปเลยเลยนี่ตัวนี้ก็เพิ่งลุงหมานก็เพิ่งลงเท่านั้นแหละก็เป็นแนวทาง
อื ม เที่ยว
งวดแรก
ลุงลุงหมานเที่ยวที่แล้วมีตัวใดแหน่เที่ยวที่แล้ว เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชม
งวดที่แล้ว จับได้อยู่ประมาณ ปีสามคู่บ่
มีมีตัวใดแหน่ลุงหมานจำได้บ่
มันมี เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
มันมีเก้าห้าสองแล้วก็มี สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
และอีกชุดนั้นอีกสามสามชุด อีกสามชุดผมจำบ่ค่อยได้แต่ผมไม่ได้เขียนเบิ่งเขียนไว้นะ
อืม แต่ว่า
แต่
เข้าสี่แปดหนึ่งเนาะ
ก็มันเข้าสี่แปดหนึ่งมันเลขสามตัว
ป๊า ดเออ
แต่งวดก่อนเพิ่นได้โต๊ดงวดก่อนน่ะงวดก่อนมันเข้าเพิ่นให้หกหกสอง
อืม งวดงวดหนึ่งมีนาน่ะแม่นบ่
แม่นครับเพิ่นให้หกหกมันออกหกสองหก
โอ้ หกหกสอง
แม่นมันโต๊ด
อืม
ก็คุยกับอาจารย์สารคามรู้อาจารย์สารคามมาลุงมาให้ผมแบ่งปันให้ผมผมสิไป ให้พี่น้องทั้งพี่เล่นกันนะ
อืม
ตัวละห้าบาทตัวละสิบบาท ก็อาจารย์ว่าเอออาจารย์ผมให้ได้อยู่แต่ว่าจะไปลงทุนหลายเด้อ
แม่นเนาะมันบ่มันก็มันก็ของบ่มีฮากคือว่านั่นล่ะ
เขาผมลุงแบ่งปัน
อืม
มาแบ่งปันงวดนี้บางครั้งแต่ก็ต้องให้ลุงมาไว้สักสามสี่ห้างวดไปแล้วมันถืองวดนี้ ลุงแบ่งปันให้ เอฟ ซี มันบ่บ่ถือลุงดีว่าลุงมัน โอ้
<laughs>
เอฟ ซี อีก ก็ต้องลองเบิ่ง แต่ว่าเลขวันนี้เขาก็ให้มาทุกงวดนั่นแหละ
อืม เลขชุดสามตัวถือว่าบ่หลายเนาะลุงหมานเนาะ
คนที่เขา มันบ่หลาย เฉพาะสามตัวมันบ่ได้ตัดสองตัวออกพอหน่อยมาเอาแต่สามตัว
แม่น
เจ้าของเจ้าของเพิ่นก็ว่ามั่นใจเลขสามตัวมากกว่า
อืม
ผมก็บ่ต้องบ่ต้องสนใจเลขสองตัว
ค่ะ
เอาแต่สามตัวอย่างเดียวมันว่าถ้ามันถือดีแล้วก็ได้เงินได้หลายเติบได้เพิ่นนะ
อืม แม่นอยู่
ลงทุนก็ลงทุนมันบ่หลายมันใช้จ่ายมันบ่หลาย ตัวละสิบบาทสิบคูณสิบมันก็ตกไปมันร้อยสี่สิบบาท
จ้ะ จิ้มไว้พอได้ ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะลุงหมานเนาะ
เงิน
สลากกินแบ่งก็อย่างละใบ ซื้อในเป๋าตังก็แปดสิบบาทหนึ่ง
อืม
เอาท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่า ตัวเลขแนวทางที่ได้นัดหมายกับลุงหมานว่า วันที่สิบเรานัดกันไว้เนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
จ้ะ แต่ว่ามาก่อนลุงหมานก็เลยมาเว้าสู่ฟังก่อนนะคะ เป็นตัวเลขแนวทาง
เพิ่นมาให้ผม ให้ผมสองมือแล้วไว้ถึงสองมือ
โอ้ บ่ อืม
เพิ่นบ่ไว้เพิ่นบ่ไว้โค้งสุดท้ายเด้
จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็ส่งมาให้เฮ็ดมาก็ส่งมาให้
อื ม
พี่สาวพี่สาวก็ส่งต่อให้ผมอีกเทื่อนึง
โอ้สาธุเข้าอีกนี่แม่เนาะ
พี่สาวก็มาเออ น้องเอ้ยเอาเลข ของพี่มาจากทางอื่นน่ะเอาไปลงใน เอฟ ซี เพื่อเบิ่งแหน่เพิ่นว่าฮะ
อื
เราได้ เอาไปให้ลูกให้หลานแล้วก็ว่านะ
ม จ้ะ
แต่มาอยู่เพิ่นส่งมาก็ถือมาตลอดให้ผมมาผมว่าแม่นมันก็ถือของเขาตลอดแหละแต่ผมก็บ่เคยเล่น้
โอ
แต่ลุงหมานบ่ค่อยติดเด้
ตามที่ลุง เออ ที่ลุงหมานเว้าสู่ฟังนี่ก็เข้ามาตลอดเนาะ
อืมก็เข้ามาตลอดเลย
อืม ป๊าด
แต่ถ้า น้องสาวผมอยู่ทางบ้านทางพี่ใกล้ๆผมเราก็ถือมาตลอดเลย
โอ้
เราว่าผมก็ถือมาตลอด แต่ว่าลุงหมานคนมาผม
เป็นสามตัวอย่างเดียวแม่นบ่ลุงหมาน
มีสามตัวอย่างเดียว
อืม เอาท่านผู้ชมคะถือว่าเป็นความโชคดีของเฮานะคะ ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของลุงหมานของเจนางนะคะ ถือว่าโชคดี ที่ได้ตัวเลขชุดสามตัวมา บ่เปลืองตังค์พร้อมเนาะลุงหมานเนาะ ตัวละห้าบาทสิบบาทก็ได้แล้วนะคะเนาะค่ะมันแม่นคันบ่แม่นก็บ่เสียหลายเพราะว่าตัวเลขมันบ่หลายเนาะลุงหมานเนาะ
ผมตรวจสอบมั่งเลขชุดนี้มันมีแต่บนอย่างเดียวบ่มีไปออกล่างก็หน่อย
เพราะ อืม ตัวเลขแนวทางมีเจ็ดชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะมีเก้าสามหก ศูนย์หนึ่งหก เจ็ดสี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสี่ สองห้าแปด สี่ห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดแปดนะคะ มีแค่เจ็ดชุด ก็ เต็งโตดเอาเนาะลุงหมานเนาะ กันไว้
ครับผมแม่
จ้า
กันกันโตดไว้นำ
จ้า อืม แม่นอีหลีนี่แม่เนาะ ให้พี่น้องแฟนคลับได้มี เงินใช้ ใส่สงกรานต์แหน่หลังสงกรานต์ก็ให้ได้ ไว้ถ้าลูกเปิดโรงเรียนเนาะลุงหมานเนาะผู้มีลูกมีเต้าอืม
ครับผม คันมันถือมากกันมันเข้ามางวดที่สิบหกมันเข้าอีหลีงวดหน้าเนี่ยระวังให้ติดตามไว้โลด
จ้า
มันสิเอามาแบ่งปันให้เอฟซี
จ้าเฮาก็บ่เออเฮาบ่เฮ็ดให้มันดังเนาะลุงหมานเนาะเฮาก็ค่อยนี่ล่ะอืม
ไปเขามองสันนะ
อืม บ่ฮือฮาบ่ให้มันดังมันก็บ่ดังดอก
ไอ้เขาก็บ่ให้แต่เขาบ่ให้ตัวเน้นน่ะ
จ้า
เขาเขาคิดว่าเขาตัวเน้นเขาบ่ให้เขาว่ามันก็อยู่ในนี่แหละมันออก
อืม อืมดีอยู่เขาเจ้า แบ่งปันบุญมาให้เรา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลุงหมานหลายๆที่ แบ่งปัน ตัวเลขแนวทางชุดสามตัวมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี เนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
ขอให้ลุงหมาน
แต่ว่า บางงวดมันก็บ่หลายเด้
บ่แล้วแต่งวดแม่นบ่
อืม งวดแล้วแต่งวดนะบางงวดก็
อืม
ห้าชุด มันก็สามสี่ชุดก็มี
อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าหลายเด้องวดนี้เพิ่นว่า
เอาหลายก็บ่เป็นหยังถือว่าบ่หลายดอกหกเจ็ดชุดหนึ่ง เจ็ดชุดถือว่าบ่หลายดอก จ้ะเอาลุงหมานรบกวนลุงหมานแค่นี้ล่ะขอกราบขอบพระคุณลุงหมานหลายๆเนาะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยชุดสามตัว
ครับผม
ตามที่ได้นัดหมายไว้นะคะ ขอให้ตัวเลขแนวทางเฮงปังๆเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผมครับ
จ้ะขอบพระคุณมากค่ะลุงหมานค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ